สวัสดีค่ะพี่น้อง เห็นฝนตกค่ะ มื้อนี้กะพ่อใหญ่จอยแล้วก็พายางเลาะอีกแล้ว มาจอบมาซองเบิ่งเห็ดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องเกิดบ่
โอ้ ย โอ้ยพี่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 
ฮะ เกิดอยู่บ่
เกิดจนบาน
อุ้ย
พูน
ปาดพี่น้อง
หลับลาบอยู่เกิดจนบานเบิดฝุ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหน่อยมาห้น่อย
โอ สองดำไปเฮ็ดแล้ว
อุ้ย เออล่อล่อหมาออกก่อน
โอ้ยนี่ดอกนี้หน่อยดอกนี้หน่อย
เออไปแล้ว ดอกน้อยๆแบบหลาย
นี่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 
เออ เอาอยู่บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามามา
มองดู
บักละ
ดูดู
ถอยถอยก่อนลูกถอยก่อน
ผีอุ้ยดอกน้อยๆมันนี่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 
นี่นี่อุ้ยนี่แบบงาม นี่นี่นี่พี่น้องอุ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวอ๋อได้แกงอยู่เก็บเลยพ่อง นี่นี่เลือกเอาตัวตัวสีหนุ่มๆอ่ะแล้วหนูน้อยหนูน้อย
โอ้ยยังกระบอกเอามาใส่ อุ้ยดอกน้อยๆเหยียบเบิดอ่ะเบิดอ่ะบ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อ๋อ ไปไปไป
มุนมุนมุนไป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 
มามามา
โอ้
มาลูกมามาลูกมาว่าได้กินดอกพี่น้อง <laughs> ว่าได้เบิ่งภาพดอกมื้อนี้ <laughs> อ้าวเก็บไปเบิ่งดอกหนึงนี่เด้อจ้า
โอ้
พอจะจ้าเอาเอิ้นมาออกมา
ไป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 สิมายองเสื้ออย่างเงี้ยแทนบ่นี่ กลับบ้านกลับบ้านลูกไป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 
<laughs> กลับบ้านกลับบ้านปะ
ไปกลับบ้านกลับบ้านไปไปไป